ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ btc นะครับ หลังจากลงไปเมื่อวานนะครับ อ่า เมื่อวานเป็นการดูเป้ารายวันเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมก็สงสัยก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่า สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อวานมันจะขึ้นไหวเหรอนะครับ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับ ดูจบปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับ ก็เนี่ยมีการเทลงมาก็แถวแถว สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ลบทิ้งไปหมดแล้วครับ กราฟเมื่อวานหวังว่าจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็มันไม่ มันไม่ผ่านโซนนี้นะครับ เนี่ยที่เมื่อวานผมวงไว้นะ เนี่ย แถวเอาเอาแป๊บนึงนะครับ นี่นี่เนี่ยโซนนี้เลย หลุดเสร็จก็ลูดลงมาตามที่ผมบอกตามตามโซนเลยครับ ลูดลงมาเลยนะครับ ก็ที่ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ แถวนี้ก็มีการกลับตัวขึ้นมานะครับ วันนี้สำหรับกราฟชั่วโมงก็ดูเป็นสัญญาณเล็กๆละกันนะครับสำหรับคนเล่นสั้นนะครับ คนที่เทรดยาวนะครับ ดูตามผมนะครับ เทรดยาวกราฟ week นะครับ ผมยังมองเป้าเดิมนะครับสำหรับ btc นี่นะครับ ใหญ่ๆเลยก็คือจาก ห้าหมื่นสองพัน ลงมานะครับ ลงมานะครับ เป้าแรกก็คือ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสองพัน และ สี่หมื่น นะครับ ก็ยังยังมองลงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เห็นหลุดขึ้นมาเบรกเหนือ ห้าหมื่นสองพัน อ่า ห้าหมื่นสามพัน แล้วกันนะครับ แถว ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นสามพัน ผมก็ยังไม่มองว่ามันจะหลุดขึ้นไปต่อเป็นขาขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย ผมต้องรอให้มันหลุดตรง ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับกราฟ week นะครับ ก็เป็น btc ภาพรวมในรายอาทิตย์ที่ ดูกันยาวๆนะครับ ก็แท่งนี้ก็ผ่านมา อาทิตย์กว่านะครับ ก็มีขึ้นมีลงตามตาม การวิเคราะห์ คลิปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองดูนะครับว่าผมวิเคราะห์เป็นยังไงนะครับสำหรับกราฟ รายอาทิตย์นะครับ ผมก็ชี้เป้าตั้งแต่ แรกต้นแรกต้นนะครับ ที่มีการกลับตัวขึ้นมา แล้วไม่ผ่าน ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แท่งแรกเนี่ยก็ไปดูคลิปกันต่อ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 ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง มาเลยก็แล้วกันครับ ใครที่จะวางแผนเล่นยาวนะครับ ก็เดี๋ยวผมวิเคราะห์รายวันกันดีกว่านะครับ เพราะช่วงนี้ก็รายวันก็มันกันเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ สี่ชั่วโมง สามแท่งแรกนะครับ คืนอ่าผมก็รอมาถึงสี่ทุ่มนะ ว่าจะมาดูว่าก่อนที่มันจะขึ้นแท่งใหม่เนี่ย อาการมันเป็นยังไงสำหรับ btc สี่ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ อ่า อาการมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือโซนแนวรับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ก็ยังดูว่ายังยังเอาอยู่ใน สี่ชั่วโมงนะครับ ส่วน สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้พยายามยืนเหนือ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ให้ได้ก็คือ ไปยืนแถว สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพื่อที่จะขึ้นไป อ่าทำอ่าไปชนแนวต้านใหม่ละกันนะครับ ก็มันยังยืนไม่ได้นะครับสำหรับ btc นะครับ มันยังยืนไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูนะครับ ผมก็มาทำคลิป ตอนที่สี่ทุ่มพอดีเนาะ ก็งานนี้ก็ต้องรอดูอีกแท่งหนึ่งตีสามนะครับสำหรับใคร ที่ไม่ได้ดูตีสามนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะเจอราคาล่างๆนะครับ แถว สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ก็ผมมองไว้ว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดสี่แท่งของสี่ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ยืนเหนือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เราจะได้ลงมา test กันที่แถวนี้อยู่นะครับ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบหก เนี่ยครับ แถวนี้นะครับ ก็มันจะเป็นโซนโซนที่ดูแข็งแรงนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ มันยังไม่หลุดมาง่ายๆนะครับ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย เนี่ยนะครับ ยังจะไม่หลุดลงมาง่ายๆ นี่คือต่ำสุดที่ยังไม่มีแท่งไหนลงมานะครับ แต่เผื่อไว้ว่ามันอาจจะมีนะครับ เพราะว่าฟิโบผมตีมาอยู่สามชุดนะครับ ก็จะมีอยู่แถวโซนนี้เลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ทั้งนั้นเลยนะครับ สามเป้า คือเป้าแรกก็คือ สี่หมื่นหกพัน เป้าที่สอง สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย สี่หมื่นห้าพันหกร้อย และ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย แถวนี้ถือว่าลงยากนะครับ ถ้ามีมีราคาย้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังมองว่า อ่ายังมองว่าแท่ง day เนี่ยนะครับอ่าแท่งสี่ชั่วโมงกับแท่ง day นะครับ เดี๋ยวดูแท่ง day แท่ง day ล่าสุดยังเขียวอยู่นะครับ เรายังไม่เห็นเป็นสีแดงนะครับ ก็ ถ้าแท่ง day เขียวสี่ชั่วโมงนะครับ ผมยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะยืนยืนเหนือแถว สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพราะว่าผมมองว่าคาดการไว้ว่าวันนี้ถึงพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นอ่าหลุดขึ้นไปแถว สี่หมื่นแปดพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ยังยังไม่ถือว่าหลุดแล้วกันนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นมา test test เหมือนเมื่อเมื่อเมื่อวานก่อนลงเนาะ test ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย วันนี้ก็ test ต่ำลงมาที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย ดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านเดี๋ยวมาอัปเดตกราฟให้ดูกันนะครับสำหรับรายวันนะครับ สำหรับรายวันของ btc นะครับ นี่นะครับ ยืนเหนือ สี่หมื่น ครับผมก็กราฟ btc นะครับ อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดู ซี ดี ซี ก่อนนะครับ ซี ดี ซี สี่ชั่วโมงยังเป็นสีเขียวนะครับ แต่ผมมองว่า คืนนี้มีโอกาสกลับตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าดู ที เอฟ หนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ มันมันยังไม่หลุด มันยังไม่หลุดลงมาต่ำกว่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สองแท่งแล้ว แล้วก็ถามว่าเหลือเวลาอีกกี่กี่แท่งที่จะกลับไป ตีสามเนาะหนึ่ง สอง อีกสี่แท่งนะครับห้ามต่ำกว่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับถ้าต่ำลงมาก็วางแผนกันได้เลยว่าเราจะมารอรับกันแถวแถวราคานี้นะครับสำหรับเล่นสั้นนะครับ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย สี่หมื่นหกพัน แถว สี่หมื่นหกพัน ลงมานะครับ สี่หมื่นหกพัน ลงมาแถวนี้นะครับ เรารอรับราคานี้ได้นะครับสำหรับเล่นสั้นเพราะว่าถ้าถ้าหลุดโซนลงมามันมันยังไม่นะครับยังยังไม่ถึงเวลานะครับเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดมีการหลุดลงมาจริงผมมาเตือนแน่นอนครับ ผมจะทำคลิปมาเตือนแน่นอนเพราะว่า อ่าสี่ชั่วโมงยังยังดูยังดูขึ้นอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ ถึงเมื่อวานมีการเทลงมาก็เพราะว่ามันชนแนวแนวต้านนี้ตรงนี้นะครับก็วันนี้ก็มีมีมีโอกาสได้ขึ้นไปเทสอีกรอบแน่นอนครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอาคลิปมาฝากคลิปหน้านะครับสำหรับกราฟ BTC รายวันนะครับก็พรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับอัพกราฟให้ใหม่นะครับ เดี๋ยว กดติดตามช่องผมไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ อ่าขอบคุณครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ